ยุค AI Disruption ธุรกิจไม่ปรับไม่รอด SME จะโตหรือจะตาย ยุค AI ไม่ว่าจะเป็นความล้ำเทคโนโลยี การเติบโต การเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว สำหรับธุรกิจแล้ว การปรับตัวให้อยู่รอดเป็นสิ่งสำคัญ แล้วจะเกิดอะไรขึ้นล่ะ หากไม่ปรับตัวและก้าวทันการตลาดได้ เพราะฉะนั้นการทำการตลาดสมัยเก่าอาจไม่เพียงพอกับปัจจุบัน การตลาดออนไลน์จึงเข้ามามีบทบาท โดยเฉพาะอุตสาหกรรม Healthcare and Wellness อสังหาริมทรัพย์ เอเจนซี่การตลาด ธุรกิจบริการ อาหารและเครื่องดื่ม คอร์ส Advanced Digital Marketing ช่วยให้คุณพร้อมรับมือทุกเทรนด์ทั้ง AI และพฤติกรรมผู้บริโภคที่เปลี่ยนไป เพื่อให้คุณและธุรกิจเติบโตไปพร้อมกัน Exclusive เนื้อหาสุดเข้มข้นที่คุณจะได้รับในคอร์ส แอบกระซิบว่านี่แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น หนึ่ง Google Ads เจาะลึกเทคนิคจาก ซี อี โอ ที่ยิง ad เองกับมือ บอกหมดเปลือก ทำยังไงค่า ad ถึงถูกลง สอง เท่า และเทคนิคบิดคีย์เวิร์ดให้ชนะคู่แข่ง และได้ราคาที่คุ้มค่า พร้อมได้กลุ่มเป้าหมายที่ตรง สอง SEO บอกทุกเทคนิคคีย์เวิร์ดคำใดที่มีผลต่อ Ranking และทำให้ AI Search จับไปแสดงผลหน้าแรก พร้อมทำให้ Organic Traffic เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน สาม Social Media Marketing รู้ลึกถึงแก่นคอนเทนต์ อัปเดตเทรนด์การตลาดล่าสุดที่ใช้แล้วได้ผลจริง รูปแบบใดเหมาะกับแพลตฟอร์มตัวไหน นำไปยิง ad แล้วได้ยอดขายกลับมาจริง ไม่ใช่แค่ Engagement สอนสนุกพร้อมเวิร์กช็อปให้คิดไอเดียและลงมือทำจริง สรุปเลยก็คือ คอร์สนี้คุณจะได้ความรู้แบบจัดเต็มที่ครอบคลุม Digital Marketing เทคนิคจริงที่ใช้แล้ว work พร้อมพาธุรกิจโต ครบจบในคอร์สเดียวที่คอร์ส Advanced Digital Marketing
I D M Council.